ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การที่เราจะซื้อพระได้พระแท้นี่ เราก็ต้องฝึกวิทยายุทธมาก่อน นั่นก็คือการที่เราต้องนั่งดูรูปพระวันละ3ชั่วโมง6ชั่วโมงหรือ8ชั่วโมงเป็นต้น พระทั้งสององค์นี้ผมเซฟรูปเก็บไว้นานแล้วนะครับ องค์แรกนี่เป็นพระสมเด็จของหลวงปู่ชอบ วัดป่าสัมมานุสรณ์จังหวัดเลยนะครับ องค์ที่สองเป็นพระนางพญาของหลวงพ่อเกษมเขมโก จังหวัดลำปาง พระทั้งสององค์นี้จัดว่าแท้ดูง่ายทั้งคู่ จะสอนวิธีดูไม้งิ้วดำนะครับ ว่าดูกันยังไง วิธีการดูไม้งิ้วดำผมก็เคยสอนไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้ขอกลับมาสอนซ้ำก็แล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวไม้งิ้วดำนี่เส้นจะต้องเป็นเส้นใหญ่ ด้านหน้าอาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่ามีเส้นใหญ่น้อยมาก เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนี่แหละครับที่จัดว่าดูง่าย ไม้งิ้วดำจะต้องมีเนื้อไม้เป็นเส้นเป็นริ้วใหญ่ๆเฉียง คราวนี้มีจุดตายอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านได้ดู สังเกตตรงซอกของฐานพระนะครับ จะเหมือนกับว่ามีสีน้ำตาลระเรื่อหรือเหมือนเป็นเยื่อไม้อ่อนๆผมก็หาคำพูดมาบรรยายอาจจะไม่ตรงกับใจของท่านผู้ฟัง แต่ตัวนี้แหละครับคือจุดตายในการดูไม้งิ้วดำที่เรียกว่าแท้ดูง่าย ที่เห็นนี่ก็คือสภาพมาพร้อมกล่องนะครับ เดี๋ยวจบองค์แรกข้ามไปองค์ที่2ดูง่ายกว่าองค์แรกอีกครับ องค์ที่2นี่จะมีครบอยู่แทบจะครบเลยนะครับ อย่างแรกก็คือความเป็นเส้นใหญ่ของเนื้อไม้ สังเกตดูบริเวณพระพักตร์ขององค์พระนะ จะเห็นได้ชัดเลยว่ามีส่วนที่เป็นเส้นใหญ่อยู่นะครับ และคราวนี้จุดตายเลยก็คือตามซอก ทั้งซอกคอ ซอกแขน แล้วก็ซอกของเท้านะครับ ที่เกิดจากการแกะของช่าง อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นส่วนซอกเนี่ยจะขึ้นเป็นคราบสีน้ำตาลทั้งหมด อย่าลืมนะครับว่าไม้งิ้วดำเนี่ยไม่ได้ดำเหมือนชื่อ แต่ว่ามีสีน้ำตาลแทรกอยู่ในเนื้อไม้ เอาละคราวนี้ด้านหลังนี่เห็นชัดเลย นอกจากว่าเนื้อไม้จะเป็นเส้นใหญ่แล้ว ในเนื้อไม้ก็จะมีสีน้ำตาลแทรก เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูให้ชัดๆขึ้น นี่ไง มีทั้งเนื้อไม้เป็นเส้นใหญ่แล้วก็สีน้ำตาลแทรกระหว่างเนื้อไม้ นอกจากนี้แล้วของหลวงพ่อเกษมยังมีตะกรุดด้วยนะครับ แต่ว่าถ่ายออกมานี่ดูยากก็ไม่ได้บรรยายให้ฟัง นี่คือสภาพหน้ากล่องของหลวงพ่อเกษมนะครับ อันนี้คือตัวอักษรผมเข้าใจว่าที่อยู่ในกล่องแหละ พระของขวัญพิเศษสมเด็จนางพญางิ้วดำแล้วก็ตะกรุด ไม้พญางิ้วดำเนี่ยเขาใช้คำว่าพญาเลยนะครับ ไม่ใช่พระยาคนละคำกันนะ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณรูปของเจ้าของพระ รูปพระสมเด็จได้มาจากคุณเลยอีสาน ส่วนพระนางพญาได้มาจากคุณมาสเตอร์ไพนะครับ ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วย ที่ให้เอารูปมาใช้เป็นวิทยาทาน ผม save รูปนี้เก็บไว้หลายปีแล้วครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะศึกษาแล้วก็ดูคนเดียว แต่คิดไปคิดมามองเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว ก็เลยเอามาทำคลิป ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังมาจนจบ ไว้จะเอาความรู้ดีๆ มาฝากกันอีก เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะเอาพระเนื้อไม้งิ้วดำของผมเนี่ยมาให้ดูกัน วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ